เคยสงสัยไหมครับ รถที่มีขนาดใหญ่และยาวแบบนี้ แต่เวลาที่เราเห็นเขาขับจริงบนท้องถนน ทำไมถึงขับได้คล่องตัว เวลายูเทิร์นในทางแคบๆ ก็ขับง่ายแสนสะดวกสบาย โดยที่ไม่ต้องขยับเข้าขยับออก เดี๋ยวไปดูเฉลยด้วยกันครับ
ระบบบังคับเลี้ยวแบบ Active รวมจะทำการปรับองศาการเลี้ยวให้เข้ากับสถานการณ์การขับขี่และปรับการทรงตัวของรถยนต์ในขณะการเปลี่ยนทิศทาง ระบบจะแสดงผลการทำงานหลักอัตราทดเฟืองบังคับเลี้ยวโดยขึ้นอยู่กับมุมเลี้ยว และการหมุนบังคับเลี้ยวล้อหลัง อัตราทดเฟืองบังคับเลี้ยวโดยขึ้นอยู่กับมุมเลี้ยวเป็นตัวอย่างของข้อดีในขณะทำการเลี้ยว จากการลดมุมของการควบคุมล้อทำให้หมุนพวงมาลัยได้ง่ายขึ้นอย่างชัดเจน ในขณะเดียวกันองศาของล้อหลังจะหมุนเปลี่ยนไปเล็กน้อยด้วย จะมีการปรับพื้นที่ที่จำเป็นในการเคลื่อนที่ของรถยนต์ให้เข้ากับท้องถนนที่แคบจะทำให้รถยนต์เคลื่อนที่ไปตามช่องถนนที่แคบได้ง่ายขึ้น ในการขับขี่ด้วยความเร็วสูงระบบบังคับเลี้ยวของล้อหลังจะช่วยให้มีเสถียรภาพในการขับขี่มากยิ่งขึ้นซึ่งจะปรับล้อที่ระบบขับเคลื่อนทั้งด้านหน้าและด้านหลังให้ไปในทิศทางเดียวกันตัวอย่างเช่นในการเปลี่ยนช่องเดินรถรถยนต์จะลื่นไถลไปทางด้านข้างการเคลื่อนไหวนี้จะปรับแรงที่มีผลต่อรถยนต์ ซึ่งลักษณะท่าทางของรถยนต์จะเป็นลักษณะเฉพาะการขับขี่แบบสปอร์ต เนื่องจากลักษณะพิเศษต่างๆที่เป็นแบบเฉพาะนั้นทำให้ระบบบังคับเลี้ยวแบบ Active รวมสามารถมีการควบคุมที่ง่ายและสะดวกสบายในทุกช่วงความเร็ว
ระบบการทำงานของช่วงล่างอัจฉริยะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ BMW ให้ความสำคัญมากๆครับ เพราะเมื่อคุณอยู่ในรถ BMW สิ่งที่คุณจะได้รับก็คือ Dynamic Driving ความรู้สึกสนุกตื่นเต้นเร้าใจทุกครั้งที่ได้ขับรถ BMW ครับ ส่วนเรื่องความปลอดภัย BMW จะคอยทำหน้าที่นั้นให้คุณเองในทุกเส้นทางครับ เชิญสัมผัสประสบการณ์ Dynamic Driving กับ BMW ด้วยกันครับ กับ Nelson Auto House โชว์รูมอันดับหนึ่งภาคตะวันออกครับ มีทั้งสาขา Rayong และสาขาชลบุรีครับ โทรหรือ ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ ครับ เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษแบบเดียวกับงาน Motor Expo ครับ พร้อมกับบริการหลังการขายสุดพรีเมียมครับ สำหรับท่านที่อยากทดลองขับแต่ไม่ค่อยมีเวลานะครับ สามารถที่จะสั่งจองคิวทางโทรหรือ ไลน์ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หก สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ เนลสันออโต้เฮาส์ยินดีนำรถไปให้ชมและทดลองขับได้ถึงบ้านเลยครับ เพราะลูกค้าทุกคนคือคนพิเศษของเราครับ